สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ RiLyn ในเซิร์ฟเวอร์ 634 นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 21 นะครับ หลังที่เซิร์ฟเวอร์ 634 เปิดนะครับ วันนี้ก็มีการทำ King UR กันเกิดขึ้นนะครับ ของ ID ผมนะก็ได้ทำตัวมันขึ้นมานะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีตัวข้ามเซิร์ฟนะครับ ที่ต้องใช้ King UR นะสำหรับผมมองว่าจำเป็นนะครับ แล้วก็จะมีด่านฮีโร่ปีศาจที่ว่าตัวฮีโร่ผมมันไม่ได้เก่งเท่าปีศาจนะ ตัวปีศาจเดี๋ยวผมจะมีทั้งยุงแล้วมีทั้งทะเลทำให้ damage หรือว่าการป้องกันเนี่ยมันค่อนข้างดีมากๆ แต่ว่าฝั่งฮีโร่เนี่ยผมมีแค่ทัตสึมากิแล้วก็จะมีแค่ กระบองเหล็กนะครับ ซึ่งมันไม่ได้ดีขนาดนั้นนะ ก็เลยทำคิงขึ้นมาเพื่อผ่านด่านนะครับ โอเคครับ ก่อนที่จะไปดูคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็มีปุ่มสมัคร member ใน 20 บาทนะครับ ก็สามารถได้รับสิทธิในการสุ่มของรางวัลในทุกๆเดือนนะครับ อย่างเดือนที่แล้วเนี่ยหรือว่ารอบที่แล้วเนี่ยเมื่อวานนะครับ ก็มีการสุ่มกันเกิดขึ้นนะ 70 กว่าคน เอ้ย 30 กว่าคนนะครับ มีคนได้แค่คนเดียวนะครับ ก็คือคุณวูทอนนะที่เพิ่งมาได้นะครับ สมัครแค่ 20 บาทนะคือได้เลยนะครับ ก็ เวอร์มากๆนะครับ แต่ก็ลุ้นกันมากๆเหมือนกันนะครับ แจก pass ตัว pass คิงไปนะ เดี๋ยวเดือนหน้าจะมีการแจกนะครับ ก็คือ pass คิงเหมือนกัน แต่ว่า 2 รางวัลนะครับ ใครที่อยากได้ก็สามารถสมัคร member ไว้ได้นะครับ แล้วก็มีอีกคนอีก 70% นะครับที่ดูช่องเรายังไม่ได้กดไลค์หรือกดติดตามนะครับ ก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ มาเรามาอัปเดตพลังก่อนนะครับ พลังตอนนี้อยู่ที่2,700,000นะครับ ก็ขึ้นมา นิดนึงขึ้นมาประมาณ100,000นะครับแสนนิด2แสนเกือบ200,000นะครับ เพราะว่าการที่มีคิงขึ้นมาเนี่ยผมก็โยกของตัวกระบองเหล็กมาให้คิงนะ แล้วก็อะไรๆมันก็ค่อนข้างดีกว่านะครับ ก็เลยขึ้นมานิดนึงนะ ส่วนทัตสึมากิผมก็ย่อยไปแล้วนะสำหรับทัตสึมากิ UR นะครับ ต่อไปนะครับคุณบากินะครับ ก็เติมคิงมาเรียบร้อยแล้วนะ นี่เติมคิงมาเรียบร้อยนะครับ พลังอยู่ที่1.7 ล้านนะคุณซียูนะครับเติมคิงมาเหมือนกันนะ1.6 ล้านนะครับคุณข้าวลาแกนนะครับ1.5 ล้านปทูแมว3สี1.4 ล้านนะครับคนนี้ก็ทำคิงเหมือนกันนะเนี่ยคิง UR วันแรกเหมือนกันนะคนนี้แบบเวอร์จัดๆนะมีใครมีคิง UR ไหมขอส่องแป๊บหนึ่ง คุณซียูยังไม่มีนะ คุณบากิยังไม่มีนะครับต่อไปนะครับเป็นคุณหลุยส์สมายนะครับคนนี้มียังไม่มีนะต่อไปเป็นคุณ10ออกัสนะครับก็ยังไม่มีคิงนะครับ คุณ GK 1.3 ล้านนะครับคุณทเวนกี้1.3 ล้านนะครับไม่มีคิงนะคุณไก่ชนนะครับ1,100,000 1,200,000นะครับยังไม่มีคิงกันนะจริงๆคิงวันแรกเนี่ยจริงๆผมไม่ค่อยเชียร์สำหรับคนที่ตั๋วหรือว่า แบงค์ไม่ค่อยเหลือนะครับในการทำนะเพราะว่าจริงๆซื้อแค่ลดราคาเนี่ยที่มันมีซื้อ128 2ครั้งก็พอนะครับแล้วก็เล่นเรื่อยๆนะ ผ่านด่านนะครับอยู่แบบที่1นะครับ699นะเพิ่งเวล70ไงเวล70คนแรกนะครับ ต่อไปเป็นยุงนะครับยุงพลัง1,030,000นะครับ กิวนะครับอยู่ที่1นะครับกิวรีเบิร์ดนะพลัง32 ล้านนะครับ มา เรามาดูตัวคิงดีกว่าว่าคิงเนี่ยเราใส่อะไรบ้างนะครับคิงของผมก็ปั้นมาอยู่ที่พลัง 510,000 นะครับยังปั้นไม่สุดนะเพราะว่าของผมโยกมาแบบ ก็โยกมาจากทัดนั่นแหละโยกมาจากทัดโยกมาจากกระบองนั่นแหละที่แบบ เอามาใส่ให้มันนะครับ อาวุธเฉพาะนะครับ3ดาวนะไอเทมเฉพาะ3ดาวนะครับ อุปกรณ์ก็เป็นเลือดเปอร์เซ็นต์นะครับ2ชิ้นไอ้3ชิ้นนะครับแล้วก็เป็นเลือดป้องกันอีก1ชิ้นนะแต่ว่าออฟลองเป็นเลือดนะครับก็ใส่ไปได้นะไม่ได้แย่นะครับ การ buff ผมก็ใส่เท่าที่มีไปก่อนนะ HP HP แล้วก็ HP นะครับแต่เป็นสีม่วงนะก็มีแค่ประมาณนี้นะครับส่วนทักษะก็ แทบไม่ได้ปลดเลยนะทักษะคือไม่ได้ปลดเลยนะครับเพราะว่าการระดับไม่มีนะการระดับหมดแล้วนะครับเดี๋ยวต้องรอเดือนหน้านะ อันนี้ก็ไม่ได้ทำเลยนะเดี๋ยวต้องเตรียมของไว้ให้ทะเลไงทะเลวันแรกน่าจะพลังประมาณ ล้านนิดอาจจะประมาณล้านหนึ่งนะอาจจะประมาณล้านหนึ่งนะเพราะว่า จริงๆควรทำได้มากกว่านี้แต่ว่าการนับดาวหมด <laughs> ปลดทักษะไม่ได้นะ โอเคมาเรามารีวิวคิงกันดีกว่า คิงที่ผมจะรีวิวก็คือเป็นทีมนี้แล้วกันนะนี่ ทีมนี้นะครับตามปกตินะก็คือคิงเนี่ยมันยังเล่นได้เพราะว่า มันไม่มีแฟตมาบล็อกไล่ ulti นะครับถ้าเกิดเราเจอเซิร์ฟที่ไม่ใช่แฟตนะมันไม่มีแฟตอะไรเงี้ย คิงเนี่ยจะได้ออกแน่ๆนะครับถ้าเกิดกระบองถ้าเกิดทางซอมบี้แมนเราได้ออกนะครับพอซอมบี้แมนเราได้ออกเนี่ยคิงมันจะไล่ ulti ตามนะครับ พาเพื่อนอีก3คนพาไล่ ulti นะ ซึ่งผมขอเป็น ยุงแทนแล้วกันนะ เป็นยุงแทนกระบองเหล็กแล้วกันนะครับ ก็จะเป็นทีมนี้นะ มาลองดูซิ ลองตีกับ คุณปะทูแล้วกันนะปะทูไม่เอา3-4นะขอ test คิงกันหน่อยนะครับมา เริ่มแรกก็มาเลยนะ มา ซอมบี้แมนเราได้เปิดก่อนนะครับพอซอมบี้แมนเราได้เปิดก่อนเนี่ยคิงจะพาเพื่อนไล่ ulti ได้นะครับ มา เปิดขึ้นมา ปรับเข้าไป 200,000 นะ แล้วก็ไล่ ulti นะครับยุงป่าไป2 target โอ้โห34 ล้านหายไปเลยนะโคตรแรง แล้วก็คิง ulti นะครับโป๊ะปะปึ๊บ buff กันหนังทั้งทีมนะครับแล้วก็ buff ตัวเม็ดเจียมให้ทั้งทีมด้วยนะ มา ยุงก็ไปที่อุ้ยโอ้โห14 ล้านหายยังไม่หายนะบิวเลือด2ตัวนะครับแรงมากนะ ไม่ถึกมากนะครับ กระบองอะไรก็ฟาดมาฟาดมาฟาดมายังยืนอยู่ยังยืนอยู่ยังยืนอยู่ยังยืนยังยืนอยู่ยังยืนอยู่ แล้วว่าไม่สะกิดไม่สะกิดนี่ไม่สะกิด มาบอลเรายิงนะครับมี buff กระหน่ำนะโอ้ยยิงไปเกือบ10 ล้านนะอันนี้3 target นะทัศเมื่อกี้เราปะต่อโอ้ย10 ล้าน ด้วงมาต่อยมา360,000คือพอมี buff กระหน่ำปุ๊บแล้วมันแรงขึ้นทั้งทีมนะครับอันนี้คือข้อดีมากๆนะ แล้วก็ ซอมบี้แมนปาดไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปับปูซอมบี้แมนก็แรงนะแรงขึ้นมา3 ล้านนะโอ้ยยุงไป2 target 1 target ดิ16 ล้านนะครับ บอกเลยไม่รอดนะ คือคิงเนี่ยมันเหมาะกับคนที่ว่ามีตัว buff speed เปิดก่อนนะอันนี้คือข้อดีมากๆนะครับ มาลองดูคุณ คนไหนดีคนไหนมีซอมบี้แมนไหม จริงๆผมว่ามีซอมบี้แมนหลายคนนะลองดูคนนี้แล้วกันนะ <coughs> วันนี้ก็คลิปน่าจะเย็นๆนะครับเพราะว่า แผ่นดินไหวนะใครที่เกิดแผ่นดินไหวก็บอกกันได้นะครับ ก็เลยไม่ได้อัพเลยไม่ได้ทำคลิปเลยนะเพิ่งมาอัดคลิปตอนเย็นนะ ซอมบี้แมนครับเปิดก่อนนะครับ เนี่ยแต่พอมันมีคิงอ่ะคือถึงเราไม่ใส่คอโบลอสครับถ้าเกิดเราใส่แค่คิงนะมันก็จะมีเม็ดมันจะมีตัวเลือดขาวให้ด้วยนะครับในแถวมันนะ แล้วถ้าเกิดเรามีอาวุธ3ดาวเนี่ย เราจะได้ buff ตัวกระหน่ำทั้งทีมแล้วก็เม็ด gem สีม่วงทั้งทีมนะครับ นี่ฮิวขึ้นมาฮินขึ้นมาฮินนี่ฮินขึ้นมา ยุงเท่าไหร่ยุงกี่หลอด ดูยุงซิ ยุง13หลอดนะเมื่อกี้ แบบ ยุง13หลอดกับเม็ด gem อีก1เม็ดนะครับ บอกเลยว่ารอดยากนะครับอันนี้ โบะ แต่นี่แหละคือข้อเสียของคิงนะครับเพราะว่าการที่เราโดนเปิดก่อนเนี่ยเราจะ เสียลูกไฟนะครับ พอเวลาคิงเป็นพาแลนติเนี่ย3ตัวก็3ลูกไฟเลยนะเยอะมากนะครับ แต่ส่วนตัวก็ยังมองว่ายังคุ้มกว่าทัชอยู่ดีนะครับถ้าเกิดจะมาใช้ใน อะไรพวกนี้นะ มันมีเพิ่มความถึกให้ทีมได้ไงประเด็นน่ะ มาซื้อแมนเราอันตินะครับสวนไปมี6ลูกไฟนะครับ ปาดเข้ามา2ที่ ไม่โดนเลยเหรอโดนเลย10 ล้านนะลบเลยหรือเปล่า แล้วก็คิงไล่ตีครับ ตอกแตกตอกแตก ไม่มีหมุนวนบับ ซอยแมนเขาล้มนะครับยุงปาดมา สืบ4.6 ล้านยังรอดอยู่ นี่ขนาดตัวไม่ได้ปั้นเลยเนี่ย2ตัวล่างเนี่ย โอ้โหยุงปาดเรียบร้อยหายไปเลยนะครับ คิงนี่แบบ ของดีประจำเกมนี้จริงๆนะ คือใครจะทำคิงนี่ผมแนะนำจริงๆนะครับเพราะว่ามันผ่านด่านได้ง่ายนะผมก็ดันด่านขึ้นมาเยอะมากนะครับด่านฮีโร่ปีศาจเนี่ย ดันขึ้นมาแบบ ดันมาถึงเท่าไหร่เนี่ย ดันมาถึง ลำดับที่ 8 เลยนะครับ ก็ ลำดับที่ 8 ด่านที่ 10 นะ ดันขึ้นมาเยอะมากนะครับ แต่ก็ติดอยู่ฮีโร่นะ คือถึงตัวเราจะมีคิงก็ตามอ่ะ แต่ว่า ตัวกระบองเหล็กกระทัดมันไม่ได้แบกได้ขนาดนั้นนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปวันนี้นะ ก็ อ๋อแล้วก็ลืมบอกนะครับ ตัวกระบองเหล็ก เกมแจกคืนแล้วนะครับ สำหรับคนที่ซื้อ support ฮีโร่นะครับ support ของกระบองเหล็กนะ ก็รับไปเลยนะ โบ40 เศษเราเพราะเรามีอยู่แล้วไง โอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ